กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับพบกับช่อง Variety Channel นะครับ ก็กลับมาเจอเจอกับ Talk Variety นะครับ ก็กลับมาเจอเจอกันนะครับ ก็ห่างหายกันไปนาน แล้วหลายๆคนอาจจะถามว่ามหากาพย์นิยายหายไปไหน ผมคิดว่าคงจะเลิกทำอะฮะ เพราะว่า เรตติ้ง เอ่อ การคนดูเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะฮะ ผมก็ว่าจะเลิกทำ นิยายที่ทำไปมันก็ไม่จบนะครับอ่ะ ก่อนเข้าไปสู่เนื้อหาสาระของเรานะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ไปติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับ ติดตามไว้นะฮะ ถ้าว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดฟังเพลงเพราะแบบนี้ก็กดติดตามไว้ คือตอนเนี้ย เอ่อ การตัดต่อผมเนี่ย มักจะมีปัญหานะครับ ก็เลย เอ่อ ก็เลยไม่มีการตัดต่ออะไรนะ ยังไม่มีตัดต่อ เดี๋ยวรอให้แอปพลิเคชันของผมในการตัดต่อดีขึ้นเนี่ย ผมก็จะมาตัดต่อให้ดีขึ้นกว่านี้ ก็ขออภัยกับคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับน้าค่อม ก็ไปถึงว่าน้าค่อมหรอกครับ ก็ถึงว่าความเป็นความตาย <coughs> ขออภัยครับ วัฏจักรชีวิตของเราเนี่ยแหละ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของน้าค่อม เจ็ดวันนะ ก็เดี๋ยวนะ วันนี้วันอะไรนะ วันน้าค่อมเสียวันใด วัน วันศุกร์ใช่ไหมครับ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสแล้วนะครับ เออ พฤหัสแล้วกัน หกวันแล้วนะครับ ที่น้าค่อมเสียไป พรุ่งนี้ก็ครบรอบ เจ็ดวันนะครับ ที่น้าค่อมจากไปนะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทั้งครอบครัว และก็ทางญาติด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ วัฏจักรชีวิตของเราเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็ ก็จะรู้แล้วล่ะว่าเป็นยังไง เกิดแก่เจ็บตายก็คือวัฏจักรชีวิตอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเราจะรู้ผลยังไงว่าวัฏจักรชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นยังไง คือเราไม่สามารถตอบได้นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ว่าวัฏจักรชีวิตที่เรามีเนี่ยมันเป็นยังไง ถูกไหมฮะ คนคนเราเนี่ยมัน มันมีสองประการนะ ประการที่หนึ่งก็คืออ่อนโลก ประการที่สองคือดีเกินไป คนดีเนี่ย ทำไมคนดีอยู่ยาก ทำไมคนชั่วอยู่ง่าย เนี่ย มันก็เป็นคำว่าจากชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ เรามักจะได้ยินบ่อยๆว่าคนดีอยู่ยาก คนชั่วอยู่ง่าย เนี่ย มันเป็นคำพูดที่เราพูดมาตลอดอะ ใช่ไหมครับ เราได้ยินคำเนี้ยตั้งแต่เล็กแต่น้อย เราหาความหมายมันได้ไหม ไม่ได้ ใช่ไหมครับ เราหาความหมายมันได้เจอเลยว่าความหมายที่เขาพูดกันเนี่ยหมายถึงอะไร ใช่ไหมครับ <coughs> แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ คุณผู้ฟังที่ดูคลิปนี้นะ ผมจะขอพูดเป็นประโยคนึงครับว่า คำว่าความตายเนี่ย มันอยู่กับเรามานานนะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยจะไปเมื่อไหร่ อย่างกับ อ่า กรณีน้าค่อมเนี่ย คือเราไม่รู้เลย นะ เราไม่รู้เลยนะครับว่า น้าค่อมจะไปตอนไหน นะ แล้วอย่างก็ถามว่า น้าค่อมเองทำอะไรให้เราบ้าง มีเยอะ นะครับ มีเยอะ มีเยอะ ละคร หนัง ตลกต่างๆเนี่ย ทุกอย่าง ผู้ชายคนนี้ ทำทุกอย่างเลยนะ ก็ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย ฟังวิดีโอนี้ เพราะว่าเป็นวิดีโอเนี่ย ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถือว่า ถือว่าเลยว่าเป็นคำพูดที่ผมจะ มาทำ อะไร ไว้อะไรกับน้าค่อมนะฮะ วันนี้ถือว่าเป็น Talk Variety ตอนที่เสร็จแล้วกันครับ กับ ทุกเรื่องเกี่ยวกับว่าจากชีวิต ไว้อะไรให้แก่น้าค่อมชวนชื่นนะฮะ คนไทยทั้งประเทศ นะครับ คนไทยทั้งประเทศเนี่ย โศกเศร้าเสียใจ นะฮะโศกเศร้าเสียใจ ไม่ใช่ญาติเราอะ ไม่ใช่ญาติเรา นะแต่ทำไมเราเสียใจได้ขนาดนี้เพราะว่าอะไร น้าค่อมเนี่ยเป็นศิลปินต้นแบบ นะครับ น้าค่อมเป็นศิลปินต้นแบบ นะแล้วก็ ทำบุญงามความดีให้กับเรามาก นะ ถ้าถามว่าบุญงามความดีที่ได้รับของน้าค่อมคืออะไรก็คือสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูทั้งประเทศ หนังที่น้าค่อมเล่นละครที่น้าค่อมเล่น สนุกทุกเรื่องฮาทุกเรื่อง ผมจำละครเรื่องหนึ่งได้ที่คุณอ้ำพัชราภา เล่นกับน้าค่อมไว้ น่าจะเป็นเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ นะฮะทางช่องเจ็ดสี อันนี้น้าค่อมเล่นไว้ได้ดีมากเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นหนึ่งผลงานที่น้าค่อมได้เล่นกับค่ายพอดิพัทธ์ นะครับ เอ่อ พักหลังนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นน้าค่อมเล่นละครถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะไปอยู่โหตามรายการนู้นรายการนี้ นะถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าถามว่า เรามีเวลาแก้ไขไหมกับความเป็นความตาย นะ อย่างผมไปทั้งหมดเนี่ย ผมพูดเลยว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขความเป็นความตายได้ นะเราไม่สามารถไปแก้ไขความเป็นความตายของใครได้เลยแม้กระทั่งตัวเราอะนะแม้กระทั่งตัวเราเราแก้ไขได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับ เราจะทำยังไงล่ะ คือเราหยุดความเป็นความตายไม่ได้ไง เราต้องรับกรรมมันอะ ใช่ไหมฮะ กรรมดีแล้วก็ไปดี นะ ใครคิดชั่ว ก็ได้ชั่ว นั่นน่ะ นั่นแหละครับ สิ่งที่ได้รับ คนเรามันได้อะไรมาตั้งเยอะ แต่เรา แบ่งปันความทุกข์ได้ไหม ได้ เราแบ่งปันความทุกข์ได้ครับ แต่ว่าเรา ไม่สามารถแบ่งปันความตายให้กับใครได้ นะฮะ เราต้องตายทุกคน คุณไม่รับก็ต้องรับอ่ะ นะ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชม เราไม่สามารถบอกคุณผู้ชมได้เลยนะครับว่า เราจะอยู่กับคนที่เรารักได้แต่เมื่อไหร่ เราจะจากไปเมื่อไหร่ นั่นล่ะ คือจุดวัฏจักรชีวิตอีกอย่างหนึ่ง คืออย่างนี้นะคุณผู้ชม ผมจะแบ่งเป็น สามส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ย อยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด นะครับ ครอบครัวคือปัจจัยหลักสำคัญ ประการที่สอง ประการที่สองก็คือ ทำสิ่งที่ดีให้กับสังคม เพื่อประเทศชาติ นะ ประการที่สามก็คือ อยู่กับตัวเอง ทำอะไรให้กับตัวเองให้มากที่สุด อย่าคิดเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นให้มากจนเกินไป คำพูดอันที่สามเนี่ย ผมไม่สอนให้คุณคุณผู้ชมเนี่ย เห็นแก่ตัวแม้แต่อย่างใด นะฮะ คำที่สองเนี่ย มันเป็นคำพูดจากใจ ทำไมว่าทำไมเราต้องทำเพื่อตัวเองล่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่า ทำเพื่อตัวเองเนี่ย มันไม่น่าสำคัญ คุณคิดผิดนะฮะ คุณคิดผิดอย่างมากเลยนะครับว่า หากว่าทำไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้ว อนาคตข้างหน้า คุณจะทำอะไร ใช่ไหมฮะ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณก็ต้องย้อนดูตัวเราเองอ่ะ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตอนที่คุณเกิดสิ ว่าคุณจะเป็นยังไง จนวันนี้คุณลาจากโลกนี้ไปแล้ว นั่นแหละครับ คุณจะคิดถึง ตัวคุณเอง เป็นอันดับแรกเสมอ นะฮะ จะช้าหรือเร็วเท่านั้นน่ะ นะครับ จะช้าหรือเร็วเท่านั้นที่คุณจะคิดถึงมันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนคุณผู้ชมเนี่ยที่ฟังวิดีโอชุดนี้เนี่ย คุณมีใครที่รัก ก็ทำสิ่งนั้นให้เขาไปเถอะ นะครับ เราไม่สามารถ พูดแทนใครได้เนาะว่า คุณจะตายเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่ เนี่ยอย่างกรณีน้าค่อมเนี่ย ยังไม่ทันได้ลาเลย นะ ก็มาจากไปเสียแล้ว นะครับ จริงๆแล้วผมเองก็อยากจะขอขอบคุณน้าค่อมนะครับที่ สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกสนานให้กับคนไทยมาทางประเทศนะครับในนามช่อง Variety Channel เนี่ยผมขอขอบคุณน้าค่อมจากใจจริงๆเลยนะครับที่ แบ่งปันความสุขมาให้เราไว้ตลอด และจะบอกให้นะครับว่าน้าค่อมเนี่ยมีคำด่าเป็นเอกลักษณ์คือไอสัตว์นะฮะ ขอโทษที่คำนี้นะฮะไอสัตว์คำนี้เนี่ย คุณโกรธไหมฟังแล้วโกรธไหมไม่โกรธ นะ คุณฟังแล้วไม่โกรธผมเองฟังก็ไม่โกรธอ่ะ คือมันไม่ใช่คำหยาบคายไม่แต่อย่างใดมันเป็นคำอวยพรอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ นะฮะ มันเหมือนคำอวยพรนะครับ ฟังไว้นะ หลายๆคนที่คิดว่าเออน้าค่อมเนี่ยเป็นศิลปินต้นแบบ อันนี้ผมเห็นด้วย แต่ไอ้จำพวกหนึ่งเนี่ย ผมไม่เข้าใจฮะ ผมไม่เข้าใจว่า ไอ้ชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ย ผมพูดหน่อยนะฮะผมขอใช้เวลาตรงนี้หน่อยนะผมขอพูดหน่อยนะครับว่าไอ้ชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยที่คุณพูดว่าขยะสังคมเนี่ย คุณเอาอะไรมาพูด เนี่ยคุณเอาอะไรมาพูดฮะ อย่างกรณีกรณีหนึ่งที่คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยมาขอ ให้หน่วยแพทย์ รักษาน้าค่อมเนี่ย แล้วไอ้พวกไอ้เด็กเว้นเนี่ยพูดว่า พูดกดดันกดกดดันแพทย์ทำไม แค่ตลกแก่คนเดียวจะอะไรกันหนา ผมอยากจะฝากคลิปนี้นะฮะให้พี่บอลเชิญยิ้ม จากการดำเนินคดีกับไอ้เด็กพวกนี้ด้วยนะฮะ คือผมเห็นแล้วเดือดร้อนจริงๆนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากกลุ่มต่างๆเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับที่ดูพฤติกรรมไอ้เด็กพวกนี้ แล้วก็ชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยนะฮะ จัดการเด็กพวกนี้ที มันดูหมิ่นประมาทนะฮะ คุณที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าทำตามนะครับไม่เอาเลยนะครับมันไม่ดีเลย มันไม่เท่ คุณคิดว่าคำพูดแบบนี้มันดูโก้ดูหรูดูสวย คุณคิดผิดนะฮะอย่าทำตามไม่ได้อย่างเดียว เด็กเวทตรงนี้อย่าคิดนะฮะ คุณเปิดทันยิ้มนะครับผมที่ที่ที่ หากว่าคุณเปิด YouTube แล้วมาเจอคลิปผมเนี่ยผมอยากฝากฝากฝากด้วยนะครับฝากให้เป็นแรงเกื้อหนุนนะฮะเป็นแรงเกื้อหนุน ให้จัดการเด็กพวกนี้ด้วยนะครับผมจะขอคุณเป็นอย่างมากนะครับโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับช่อง Variety Channel กับ Talk Variety เรื่องวัฏจักรชีวิตตอนพิเศษแล้วกันนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ วันนี้เราใช้เวลามาประมาณหนึ่งแล้วนะฮะก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำงาน ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ